ครับก็สวัสดีกันอีกครั้งนะครับสำหรับ FC เลาะฟาร์มเลี้ยงวัวนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ทางอีสานเฮานะครับทั้งสปป.ลาว มื้อนี้นะครับห่างหายมาดน นะครับบ่ได้ลงคลิปให้พี่น้อง ผู้เลี้ยงงัวได้เบิ่งนะครับด้วยภาระยากการยากงานนะครับ ห่างมาประมาณ 8-9 มื้อนะครับ <coughs> มื้อนี้นะครับเป็นโอกาสดีนะครับพอดีผม มาเฮ็ด คอกงัวนะครับ เดี๋ยวสินำเรียน พ่อแม่พี่น้องมาเบิ่ง การสร้างคอกนะครับการเริ่มต้นสร้างคอกซึ่งก็บ่ได้ลงตั้งแต่ที่แรกนะครับ ไม่ได้ลงตั้งแต่ที่แรกนะครับแต่ว่าก็พอจะเป็นความรู้ให้พี่น้อง ได้พิจารณากันอยู่นะครับ ก็มาเริ่มต้นกันเลยนะครับ แผงหน้าตรงนี้นะครับอันนี้ก็แผงกินอาหารนะครับ <coughs> พอดีผมลงมาเฮ็ดคอกงัวต้องมา ควบคุมหลายๆอย่างโดยตัวเองนะครับ คอกนี่นะครับจะเป็นคอกที่ประสานกันระหว่าง เหล็กกับไม้นะครับมันจะมีส่วนของเหล็กกับไม้นะครับ ตัวแรกนะครับรางอาหารนะครับรางอาหารตัวนี้นะครับ จากขอบนี่นะครับจากขอบตรงเหล็กตรงนี้นะครับขยับมาเนี่ย มันจะกว้างเมตรหนึ่งนะครับ กว้างเมตรหนึ่งโดยสาเหตุที่เป็นหยังจะต้องกว้างเมตรหนึ่งก็เพราะว่า เวลางัวกินอาหารนะครับจากแผงหน้ามันจะเหี่ยหน้าคอก นะครับมันก็จะสกปรกนะครับ ทางหน้าเนี่ยนะครับเป็นอิฐ4ก้อนนะครับ1 2 3 4 4ก้อน ทางในเป็นอิฐ3ก้อนนะครับ แผงเหล็กตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมหันให้เบิ่ง <coughs> แผงเหล็กตรงนี้ สูง จากพื้นนะครับ 1.50 เมตร กว้าง73เซนนะครับ มันก็จะเกลี่ยตลอดยาวนะครับเป็น2ช่องนะครับ2ช่องเนี่ยช่องละ6เมตรนะครับ เหล็กที่ผมใส่นะครับเหล็กเสานะครับหลักๆเลยเหล็กเสาเนี่ยผมจะใส่เหล็กขนาด2นิ้วนะครับ <coughs> เหล็กขนาด2นิ้ว แล้วก็เหล็กห้าวตรงนี้นะครับ เหล็กห้าวตรงนี้เรียกว่าราวกั้นแผงกั้นรางอาหารวัวนะครับ ตัวนี้เนี่ย <coughs> ผมจะใส่เหล็ก ขาดน้ำเงินนะครับต้องนำเรียนพี่น้อง เฮาให้ทราบนะครับเหล็กรุ่นนี้เหล็กเป๊ปประปาเนี่ยมีอยู่2ขนาด3ขนาดที่เฮาใส่ในท้องตลาดก็คือ ตัวบางสุดมันจะเป็นขาดแดงนะครับ ตัวปานกลางเนี่ยจะขาดเหลือง แล้วก็ตัวหนาสุดก็จะเป็น ขาดน้ำเงินนะครับ ตัวนี้เป็นขาดน้ำเงิน ผมใส่เลือกใส่อันนี้ <laughs> บ่ได้ อันนี้นะครับส่วนตัวผมเลือกใส่ยี่ห้อซิก้านะครับ ค่อนข้างมั่นใจในการ ใส่งานของเพิ่นนะครับ ตัวนี้ผมก็สิมาเฮ็ดเป็นกลางปลานะครับเพื่อกันอีกเทื่อนึงนะครับซึ่งผมเคยลง ให้เบิ่งแล้วความจำเป็นที่จะต้องเฮ็ดแผงกั้นแบบนี้เนี่ยเป็นเพราะหยัง อันนี้ขั้นตอนเชื่อมแตะไว้ซื่อๆนะครับตัดเชื่อมแตะ นะครับ ตัดแตะเชื่อมไว้นะครับ อันนี้คือความรู้เบื้องต้นนะครับ ถามว่าลงทุนหนักบ่นะครับก็ค่าใช้จ่ายค่อนข้างที่จะมีนะครับ แต่สำหรับเฮาเฮ็ดอย่างผมเองเนี่ยผมเฮ็ดตาม ปริมาณของงัวที่จะเข้านะครับ ผมจะเฮ็ดอยู่2ช่องนะครับ สองฝั่งนะครับ ห้อง6คูณ12 เมตรนะครับ มันจะยาวไปทั้งนั้น อันนี้คือพื้นที่อาศัยนะครับ พื้นที่อยู่อาศัย ซึ่งผมมีเดินปล่อยแปลงอีกต่างหากนะครับ นั่นคือตรงนี้อยู่อาศัยกว้างแน่นอนนะครับ ผมจะให้อยู่ ช่องหนึ่งเนี่ยให้อยู่5ตัวนะครับบ่ว่าแต่งัวน้อยงัวใหญ่ผมจะให้อยู่5ตัว กินนอนนะครับ ตอนเช้ามา แดดลมลมตกก็คือไล่ออกไปนะครับเหล็กนะครับ นี่คือเหล็กที่เตรียมไว้นะครับ ชุดเหล็กนี่ก็ ตก แสนปลายๆนะครับแสนปลายๆบัดนี้คือด้วยความที่ว่าเวลาเฮ็ดแล้วเนี่ย ผมจะเป็นคนที่ชอบว่า เฮ็ดก็คือเฮ็ดให้จบนะครับได้คอกหน่อยหลายก็อย่ามันได้กว้างบ่แม่นว่าเฮ็ดคอกสุดเลย แต่ว่าบ่ได้คุณภาพจะต้องมารื้อสร้างใหม่เนี่ย ผมก็บ่โอเคในตรงนั้นนะครับ บัดนี้คือคอกแรกมันจะค่อนข้างยากแน่นะครับช่องแรกเพราะว่า ผมร่วมซ่องปฏิบัติงานนะครับไว้นำนะครับ เวลาซ่องตรงนี้นะครับ เวลาเขาฉีดยานะครับ ฉีดยาผสมเทียมนะครับเฮ็ดกิจกรรมเนี่ย ผมจะมาเฮ็ดอยู่ตรงนี้นะครับตอมเข้ามานะครับตอมงัวเข้ามาเดี๋ยวมันบ่ทันได้เป็นรูปเป็นร่างให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับต้องเบิ่งตอนเฮ็ดช่องตัวนี้แล้วนะครับจังสิเห็น อันนี้เขาเรียกว่าแผงหนีบคอนะครับ แผงหนีบคอตัวนี้เนี่ย เป็นแผงหนีบคอแบบสำเร็จนะครับ ตัวนี้สั่งซื้อจาก เบิ่งในเพจก็ได้นะครับค้นหาใน Google ก็ได้นะครับ ตัวนี้ของเพื่อนโคบานนะครับไอชุดเหลืองๆเนี่ยครับ ไอ ชุดเขียวเนี่ยครับขออภัย <coughs> ชุดเขียวเนี่ยเป็นแผงหนีบคอนะครับ เป็นแผงหนีบคอ เวลางัวเข่านะครับก็จะหนีบคอ อันนี้คือเขาเรียกว่าซองคัดซองปฏิบัติงานนะครับ ตัวนี้ก็ผมก็ต้องลงมาเฮ็ดเองนะครับ ตัดโครงสร้างเองเดี๋ยวจะให้สร้างมาเชื่อมเก็บอีกทีนึง แผงตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่10,000นะครับ10,000ไม่รวม ค่าเดินทาง พอฝากเขาเอามากับจ่ายค่าน้ำมันเขาซอยไป1,000นะครับ จากนครปฐมนะครับ เป็น แผงหนีบคอวัวนะครับ ใช้สำหรับซองปฏิบัติงานฉีดยา ผสมเทียมรักษานะครับ อย่างผมจำเป็นต้องใส่แนวนี้ ก็เพราะว่างานของผมเนี่ยจะเป็นงานละเอียดนะครับ เวลาผสม หรือ เฮ็ดกระบวนการ แยกฝากตัวอ่อนในงัวนะครับการที่เรามีซองปฏิบัติงานนั่นหมายถึงว่า มันก็จะ save cost งัวได้หลายขึ้นนะครับ ก็อย่างที่นำเรียนนะครับอย่างที่นำเรียนว่าผมจะต้องมีแปลงปล่อยที่ผมเคยลงคลิปไปแล้วนะครับ แปลงหญ้าที่ผมปลูก4 ไร่นะครับ นี่ครับเขียวอันนี้ตอแรกนะครับเนี่ยที่เป็นทิวอยู่นี่นะครับอันนี้บ่ทันได้เบิดนะครับ พื้นที่ตรงนี้ประมาณไร่หนึ่งนะครับที่อยู่หญ้ายังหญ้าตอแรกยังอยู่ มันจะมีหญ้าอยู่ประมาณ รถ6 ล้อหนึ่งนะครับหนานะครับ คือตรงนี้จะเป็นแปลงปล่อยนะครับก็คือไล่จากของงัวคือลงไปแปลงปล่อยนะครับก็ตรงนี้ก็ส่วนตรงนี้จะเป็นชุดสังกะสีใสนะครับเขาเพิ่นสังกะสีเขาเอิ้น แผ่นใสนะครับเอาไว้ขี้แห้งแล้วก็ไล่ลงแปลงหญ้า หลายคนกังวลว่า คันมัน เฮ็ดแผ่นใสหนึ่งว่ามันจะร้อนบ่นะครับ โดยคอกของเฮานี่สูงอยู่แล้วนะครับสูงอากาศถ่ายเทอยู่แล้ว มันจะ บ่ร้อนนะครับมันจะบ่ร้อนสังเกตได้จากหยัง งัวนะครับงัวมันฮู้นะครับร้อนมันก็เข้าฮ่มครับซึ่งมันมีฮ่ม ฮ่มหลักของมันนะครับฮ่มหลักคือชุดนี้นะครับ อันนี้ชุดฮ่มหลักนะครับ ฮ่มรองก็จะเป็นส่วนของสังกะสีใสที่ผมจะเฮ็ดช่องนี้นะครับซึ่ง คนที่เลี้ยงงัวนะคนที่ตั้งคำถามคือให้ย้อนมาเบิ่งว่า งัวของเฮาเนี่ย มันเป็นวัวเมืองร้อนนะครับวัวเขตร้อน แตกต่างจากงัวยุโรปพวกชาโลเล่พวกนี้นะครับ ซึ่งเป็นงัวเมืองหนาวนะครับ ฉะนั้นมันทนร้อนอยู่แล้วในระดับหนึ่งนะครับมันบ่แม่นว่า ตากแดดเบิดมื้อมันสิตายครับมันหนึ่งมันบ่คือควายนะครับดูดซับความร้อนนะครับ หนังเขาสีดำนะครับดูดซับความร้อนแต่งัวนะครับ บ่ค่อยถืกกับฝนมากกว่าที่จะถืกแดดนะครับ นั่น งัวฮู้ครับงัวฮู้ แดดกับเข้าฮ่มคือกันครับแต่โดยปกติส่วนใหญ่แล้วนะครับ งัวเนี่ย มันจะค่อนข้างที่จะไปนอนในนั้นมากกว่า 90% เนี่ยมันไปนอนส่วนที่เป็นสังกะสีโปร่งแสงหรือไอ้ชุดแผ่นใสเนี่ยครับ ก็จะมีอยู่สองอย่างที่เห็นในท้องตลาดก็คือเป็นร่อน เป็นร่อนแบบสังกะสีธรรมดากับร่อนแบบ เมทัลชีทนะครับหรือสันไทยนะครับแต่ชุดของสันไทยก็จะแพงนะครับเดี๋ยวผมจะไปเบิ่งราคาอีกทีนึงว่ามันคุ้มค่ากับลงทุนบ่นะครับกับชุดแผ่น ร่อนแบบสันไทยนะครับ <coughs> ซึ่ง คลิปนี้นะครับเป็นคลิปแรก นะครับที่เริ่มต้นประกอบเป็นรูปเป็นร่างนะครับเดี๋ยวจะลง คลิป เรื่อยๆนะครับอาจจะบ่ต่อเนื่องก็ต้องขออนุญาตบาดคำนะครับเนื่องด้วยภาระงานนำ และก็ หน้าเวียกเจ้าของนำส่วนหนึ่งนะครับ ฉะนั้นนี่คือคลิปแรกนะครับ ผู้ใดสงสัยอันใดนะครับ ก็เม้นไว้ใต้คลิปก็ได้นะครับ หรือติดตามไปเรื่อยๆผมคอกนี่ผมจะลงตลอดนะครับถือว่าการลงคลิปเทื่อนี้เป็น ตอนแรกนะครับ EP 1แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลงเรื่อยๆว่ามันคืบหน้าไปฮอดไสนะครับสำหรับผู้เริ่มต้นใหม่นะครับ อยากเฮ็ดฟาร์มอยากเฮ็ดคอกให้จบ โดยใส่ทรัพยากรที่เฮามี มันบ่แม่นว่าจำเป็นจะต้องใส่เหล็กเบิดนะครับตัวนี้มันจะเป็น คอก สองอย่างก็คือไม้กับเหล็กนะครับ ผมก็จะประยุกต์ใส่ ส่วนหนึ่งว่าจะเฮ็ดให้มันจบได้จั่งใดนะครับสำคัญก็คือ งบเฮาบ่หลายนะครับ งบเฮาบ่หลายเฮาจะเฮ็ดตาม กำลังข้อที่1 2เฮาจะเฮ็ดตามจำนวนงัวที่จะเข้านะครับ สองช่องนี่นะครับ6เมตร6คูณ12นะครับ มันจะเป็น12คูณ12ผมสิใส่งัวฝั่งนี่10ตัวนะครับ แล้วก็อีกฝั่งนี่ ผมก็จะใส่อีก10ตัวนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ อันนี้เมตรหนึ่งนะครับเนี่ย ตรงนี้เมตรหนึ่ง สำหรับรางอาหารนะครับฝั่งนี้ก็จะเมตรหนึ่ง นะครับ คอกตรงกลางตรงนี้นะครับ ผมจงไว้ตั้งแต่เสาชนเสาเนี่ย ผมจงไว้5เมตร เพื่อ ให้รถนะครับรถไถรถปิกอัพขนอาหารขนหญ้าเนี่ย วิ่งผ่านได้นะครับอันนี้คือคำนึงถึงจุดนี้นำ ปีนี้ เฮาเฮ็ดซ้ำนี่ซะก่อนตามจำนวนงัวปีหน้าเฮาต่อไปอีกนะครับฉะนั้นเฮาจะบ่เอาเงินไปถิ่มกับคอกจนเบิดเฮายังมี เงินที่จะซื้อเครื่องช็อปหญ้านะครับ ลงทุนอย่างอื่นได้นะครับ อันนี้ก็คือเฮ็ด ว่างผมจังมาเฮ็ดนะครับใส่แรงงาน พี่น้องนะครับจ้างพี่น้องแน่ใส่แรงงานในครอบครัวแน่ นะครับค่อยๆเฮ็ดไปตามกำลังของเฮานะครับ เพราะว่าผมก็บ่ได้เร่งนะครับ แต่ว่าเป้าหมาย คอกแล้วนะครับสองฝั่งนี่ก็จะมีงัวเขา20ตัวซึ่ง แปลงหญ้าแปลงปล่อยเราพอนะครับ หญ้าผมมีอยู่ มีหญ้าลูซี่นะครับ ลูซี่4ไร่นะครับ แต่ถั่วฮามาตาเนี่ยหลังจากที่เฮา ตัดไปแล้วนะครับ หลังจากที่เฮาตัดไปแล้ว ปรากฏว่า ส่วนที่ตัดไปแล้วเนี่ยแทงยอดขึ้นมาใหม่ แต่ส่วนที่บ่ทันได้ตัดช้านะครับ เน่านะครับ เพราะว่า ลูซี่ปกคลุมหมด อันนี้คือข้อเสียการที่เฮาตัด บ่ทันนะครับ ตัวนี้4ไร่นะครับ แล้วก็มีแพงโกลาอีก3ไร่ แล้วก็มีเนเปียปากช่องหนึ่งอีก6ไร่นะครับ ซึ่งปริมาณเพียงพอ ซึ่งผมก็บ่ทันได้รู้ว่า ฮอดหน้าแล้ง มันสิเอาอยู่ส่ำใดแต่ว่าหน้าแล้งผมจะล้อมนาไว้นะครับ ล้อมนาไว้ประมาณ15ไร่ อันนี้คือปล่อยเดินแปลงแทะเล็ม ก็พอเข้าคอกก็จะตัดหญ้าให้กินเสริมอีกเทื่อนึงนะครับ ควบคุมไปตรงนั้นนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่า FC ทุกคนนะครับ ทั้ง ฝั่งไทยนะครับอีสานบ้านเฮาฝั่งสปป.ลาว หรือ FC ทั้งไต้หวันนะครับ พอได้เป็นแนวทางนะครับมีความรู้มากหน่อยผมบ่ฮู้ดอกแต่ว่าก็ ตั้งใจที่จะลงนะครับเพื่อให้ พี่น้อง ผู้เลี้ยงวัวเฮาได้ความรู้ถึงบ่มากก็น้อยนะครับ คือ ความตั้งใจของผมนะครับ ผมจะเฮ็ด ให้พี่น้องเบิ่งว่าผมจะเลี้ยงชาโลเล่ให้ออกเป็นบรามันเลือดร้อยให้ดูนะครับ ก็จะค่อยๆเฮ็ดไปนะครับก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ บอกพี่บอกน้องนะครับเบิ่งนำกันนะครับพอได้เป็นความรู้ได้ความรู้แน่นอนครับไม่มากก็น้อยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ